ตอกหลักไว้ว่ามันลามงัวบ่ได้นี่ ถ้ามีคน หนวกหูเสียงสนุกเขาจะมาถอนหลักไปโหลด เทสแรกสำหรับจุฬาขนาด สองเมตร ใส่เสือก สองจุดห้า มิล เป็นเสือกไนลอน เปิดขึ้นสอดแจ้งจางปาง เปิดขึ้นสอดแจ้งจางปาง แต่ว่ามันก็มีความเอียง มันมีความเอียงลงมาด้านหนึ่ง ซึ่งจะต้องทำการแก้ไขกันต่อไปว่าวิเคราะห์หาการสาเหตุ นี่เวลาโดนลมแรงมันจะเอียง มันจะเอียงมาด้านเดียวนะ ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นน้ำสาเหตุหยัง แต่ว่าก็สอดแจ้งจางปัง สนูเป็นสนูไหว ทักเข้าอย่างดี เข้าก็ปล่อยแล้วประมาณ ตั้งแต่ล่มสุดก่อนเนี่ยว่าให้ได้เปลี่ยนอยู่ ก็บ่ขาดยังดังอู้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 อยู่ ขนาดสองเมตร จุฬาสูตรใหม่ ลำตัวอ้วนๆจักหน่อยหัวสั้นๆจักหน่อยท้าย อยากได้ยาวก็เฮ็ดยาวอยากได้สั้นก็เฮ็ดสั้นอยากเวิร์นหน่อยเวิร์นหลายแกกเลิกแกกหน่อยก็ตามแต่ ถือว่าผ่านแต่ว่าจะต้องเอาลงมาแก้ ซึ่งสูตรนี้ ได้เฮ็ดไว้ประมาณ สามสี่ ดวง มีทั้งหมดอยู่สามดวงสี่ดวง แต่ว่าเพิ่งจะติดแล้วสองดวงก็เลยมาเทสเบิ่งดวงหนึ่งห้ามันเข้าท่าจังสิเฮ็ดต่อจังสิติด ก็คงจะต้องได้ติดแล้วล่ะเพราะว่ามันขึ้นแล้วนะเทสเทเดียวก็ขึ้นเลยวันนี้ ถือว่าทีรี ผ่าน พี่น้องสิบ่ได้หัว จนลูกศิษย์ทะลักออกทั้งจมูกระบาด <laughs> เพราะว่ามันขึ้นแล้วเด้ มันเริ่มได้สูตรไปหนา ก็สิเฮ็ดห้ามื้อได้ดูก็สิมาปล่อยเลี้ยงกันหลาบสาบไปนี่ล่ะ แต่ว่าว่าวสำหรับดวงนี้ก็คงจะต้องเอาลงมาแก้กันต่อไปว่ามันเป็นน้ำสาเหตุหยังที่มันเอียงจังซี่นะ มันหนักหัวอยู่บ่หรือว่าติดกระดาษต้นข้างเดียวอยู่บ่จังซี่นะ นั่นมันสิเอียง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 ไปเลย แต่ว่าก็บ่ได้เสียหาย นั่นเวลาถือลมมันสิเอียงเลย อืมตอนนี้ลมกำลังมาช่วงเช้า เอียงจักหน่อย เวลาถือลมมันสิเอียงนี่เวลาถือลมตีปั๊บนี่สิเอียงทันทีโลด เอียงก็บ่ได้แซวจังซี่นะเอียงก็ค่อยเอียงไปจังซี่นี่ นี่ก็ซุ่มสุดๆแล้วนั่นนี่ หาลงมาบ่ได้จังสิวิเคราะห์อาการกันต่อไปผ่านหนึ่งคืนไปได้ด้วยดี ผลของพญาวัฒน์ก็ยัง ระบบ ว่าววงเดือนเราแซวกินลมอยู่พี่ สนูขาดเรียบร้อย <laughs> แม่เฒ่าจมไหลวันหนวกหูเลยย้ายไปผูกพูนอยู่กลางทุ่งพุ่น บ่ได้เด้ ว่าก็แม่เฒ่านี่ต้อง ฟังความเพิ่นเด้สู้เพิ่นบ่ได้เด้ลูกเขยกับแม่เฒ่าเนาะ <laughs> ย้ายไปผูกพูนกลางทุ่งพุ่นวานนี่ <laughs> ตัวนี้ก็ได้ทำการผูกอยู่กลางทุ่งคือกัน แต่ว่าขอนที่แกล้งก็ประมาณตีห้านี่ก็จังไปยับมาย่ำก็เจ้าตื่นจังซี่นะจังไปยับย่อน มาให้เขาไปในบ้าน อยู่ใกล้ๆหม่องปฏิบัติการของเจ้าของนี่อยู่หม่องแล่นปกติสินี่ ตอนแล่นก็แล่นอยู่นี่ล่ะตอนกลางคืนจะต้องเอาไปผูกไว้พูน พูน โน่นพูน ขอนที่แกล้งจังยับมาเพียงสินะ ปัญหาเขาเจ้าบ่ม่วนน้ำห่อเขาเจ้าสิ เบิ่งว่าซั่นเสียกมันทนปานใดนอว่าซั่นนี่มาตับนี่ <laughs> ขี้คร้านนำหา <laughs> ถือว่าพัน ขนาดสองเมตร กับสูตรนี่ตัวอ้วนจักหน่อยผู้ใดสนใจสูตรก็จังทักเข้ามา ขนาดสองเมตร อืม ที่รี่เลย